หลุมอุกกาบาตนะฮะ <laughs> โอ้โห ใครที่ล้างรถมาใหม่ๆนะแล้วมาเขาพวงนะผมบอกเลยว่าคุณได้ล้างรถ อีกรอบแน่นอนนะ <laughs> เหมือนเราโอ้ยพี่ใจเย็นโอ้โหบนเย็ดโอ้โหโอ้ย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 โอ้โห จิบหากลัวรถไม่ผิดไปเนี่ยดูงี้เอาเวฟมาแล้วพี่บอกโอ้ยโอ้ย <laughs> เออกระแทกไปหนึ่งที ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับยินดีต้อนรับสู่ช่อง Aum moto นะฮะ ว่าเดี๋ยววันนี้เราก็จะเดินทางไปที่เขาค้อสองกันเลย ทุกคนคงงงสิ ว่าเขาค้อสองมีอยู่ที่ไหนจริงๆมันไม่มีหรอกครับเขาค้อสอง ผมจะเดินทางไปที่เขาพลวงนะครับผมอำเภอบึงสามพัน โอ้อันนี้เขาลงเฟซกันอ่ะ บอกตรงแม่งโคตรสวยเขาพลวงอ่ะ ตอนนี้ผมก็กำลังจะเดินทางไปนะครับบินเดี่ยววันนี้บินเดี่ยว คนเดียวอีกแล้ว เสียงลมเข้าก็ต้องขออภัยด้วยนะฮะเพราะว่า ลมมันแรงจริง ตอนนี้เราก็เดินทางไปยาวๆเลยนะฮะ ว่าแล้วมันต้องเลี้ยว อ้อยอ้อยอ้อยกระโดดอ้อยอ้อย โอ้โห ทางโคตรดีอ่ะทุกคนดูดิ ทางยาวด้วยยาวแล้วใหญ่สามมันสี่เลนอ่ะ เฮ้ยเวฟอ่ะโอ้โหดันนะเนี่ย อ๋อ เวฟตัวแรง รถความเร็วอ่ะอันนี้เขตชุมชนนะฮะ ผมก็อาจจะไม่ค่อยพูดหน่อยนะเพราะว่าต้องใช้สมาธิขี่จริงอ่ะเพราะว่าต้องทำเวลาตอนนี้แบบใกล้มืดแล้ว5 โมงแล้วเนี่ย กลัวขึ้นไปแล้วแม่งมืด โอ๊ยโอ๊ย รถเยอะมากอ่ะมาแล้ว อ้าวไปถึงแล้วเหรอวะ เออลืมไปเราออกทางนี้หว่าทางมิตรคอร์ด มันจะถึงแป๊บเดียวถึง ว้าวผู้สาวโอ้โหนั่งท้ายกระบะเลยเย็ด อุ้ยแม่เขาอยู่ป่ะน่ะอ๋อไม่ใช่เว้ย อ๋อ ผมจะเลี้ยวเข้านี่ฮะ อ๋อ มีใครไปเที่ยวกับเราไหม มีใครไปทางเดียวกับเราไหมไม่น่ามีนะ เฮ้ยคันนี้ไปเที่ยวไปทางเดียวกับเราไปเนี่ย รถกระบะผู้สาวเนี่ย <laughs> เฮ้ยวันนี้มีตลาดด้วย หรือมันมีทุกวันเนาะ เหมือนโอ้โหคนไปเที่ยวเยอะด้วยเหมือนกันนะเนี่ยโอเคเดี๋ยวจะเลี้ยวทางนี้นะฮะ ว้ายิ้มแย้มจ้ะ <laughs> เซลไปช่วยไอ้บ้าเอ้ย <laughs> เปิดไฟเลี้ยวค้างอย่างเงี้ยเราอะ อ๋อเขาไม่ได้ไปกับเราเว้ย โอ้โหจิ๊บหายแล้ว ติดรถฟาง โอ้โหคนไปเที่ยวเยอะเหมือนกันนะเนี่ย โอ้โหสายดันโลก็มาเย้เช่ แว่นดำน้ำอ่ะ โอ้ยเขาหันเข้ามาด้วยเอ้ย <laughs> เซลไปช่วยบ้าเอ้ยโอ้ยผู้สาวขี่เวฟไปแล้ว โอ้ยคนไปเยอะจริงนะเนี่ยดูดิ เดี๋ยวเราวอร์มยางก่อน โอเคเราตั้งแต่ไปดีกว่าเจอผู้สาวมาแล้วบ๊ายบายเจอกันจุ๊บจุ๊บ จุ๊บจุ๊บก็ไม่ช่วยบ้าเฮ้ย เดี๋ยวแฟนเขามาทุบหัวหรอก <laughs> ยาวๆ กินอะไรวะเนี่ย กินโรงงานนี้แน่เลยโรงงานหมูหรือเปล่าไม่รู้ โอ้ โคตรสวยเหมือนกันนะเนี่ย เขากลับกันแล้วเราแม่งเพิ่งไปเลย เราเพิ่งถึงผมเพิ่งมาถึงบ้านนะพอดีไปนี่มาทำธุระมา โอ้ยมันน่ารถอะไรวะล่ะ โอ้ โหสายดันโล เย็ดเย็ด เราแซงเขาไปดีกว่า พอดีเรารีบนะ เฮ้ยโค้งไปเดี๋ยว บ่ายสามบ่ายสามขอผมดูทางปลอดภัยครับ โอ้ยทางมันดีอยู่แล้ว เนี่ยโคตรชอบเลย เฮ้ยโค้ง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  อาจ้า โอ้ยดูดิมันเป็นทาง ลุยภูเขาอ่ะบรรยากาศโคตรดีอ่ะตอนเย็นอ่ะ เริ่มหนาวเนี่ยว่าบ้านทุกคนหนาวยังฮะบ้านผมโคตรร้อนเลย เอออุ้ยโค้งหักศอกแล้ว โค้งน่ากลัวเชียว อาจจะมีคนออกมาอุ้ยโค้งโอ้โห เฮ้ยจ้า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 อย่าอย่า เฉียวเลยเมื่อกี้เนี่ย เฮ้ยบางคนมันเที่ยวเยอะเหมือนกันนะน่ะ ว้าดาดามีงานแล้วป่ะอ๋อประชุมผู้ใหญ่ น่าจะใช่นะผมก็ไม่รู้เหมือนกัน อุ้ยก็สวยข้างทางอ่ะ โอ้ย ตอนนี้แหละข้างหน้ามึงเอ้ย เดี๋ยวพบกับทางหลุมอุกกาบาตนะฮะ โอ้โห ใครที่ล้างรถมาใหม่ๆนะแล้วมาเขาพวงนะบอกเลยว่าคุณได้ล้างรถ อีกรอบแน่นอนนะ ทางมันไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะแต่มันก็พอไปได้อะนี่ไงโอ้ยโอ้โห เหมือนเอาโอ้ยไม่ใจเย็นโอ้โหฝนเย็ดโอ้โหโอ้ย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 โอ้โห จิบหากลัวรถไม่ผิดไปเนี่ยดูงี้เอาเวมาโอ้ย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 เล่นวิบากโอ้ยโอ้ย เออกระแทกไปหนึ่งที โอ้ยมันต้องยืนขี่อ่ะทุกคนไม่งั้นไม่ไหวอ่ะ ตอนนี้ผมยืนขี่อยู่เนี่ย ว่างอะไรมามีตัวแม่ดิที่หมาย โอ้ยโอ้ย โอ้โหคนเยอะเหมือนกันนะเนี่ย คนมาเยอะเหมือนกันนะเนี่ยโอ้ยโอ้ย เฮ้ยจะ อ๋อเป็นคนงานอ๋อ เย้ เฮ้ยเดี๋ยวเราแต่งแบบชุดทำงานไปแบบไปเที่ยวคออะไรอย่างงี้ไหมแล้วขี่กันนี้ไปอ่ะ เดี๋ยวเขาหาว่าไปเก็บสตรอเบอรี่มานะ โอ้โหฝุ่นเยอะมากเลยโอ้ย ก็ใครท่านใดมานะฮะก็ ผมแนะนำเอารถยนต์มานะแนะนำเลยถ้าท่านใดจะมานะเอารถยนต์มานะ โอ้ยโอ้ยโอ้โห รถเครื่องมันก็มาได้นะ เวฟออกมาได้สบายๆเลยแต่ผมนี่โอ้โห ส่งสปอร์ตมาเลยฮะเรียบร้อย <laughs> เพิ่งล้างรถมาใหม่ด้วยทำใจนะทำใจ จะกลับไปล้างใหม่ก็ได้โอ้ยโอ้ย ถ้าผมทำเสียงโอ้ยมากเกินก็ต้องขอโทษนะมันจุกจริงอะโอ้ย แม่ง หลุมเยอะชิบหาย โอ้ยโอ้ยแล้วป่าทำอะไรไปฝั่งนี้วะเนี่ยชิบหาย <laughs> วิ่งฝั่งนู้นก็จบแล้วชิบหายมันวิ่งอะไรฝั่งนี้วะโอ้โหเขาขี่ชิวเลยวะเดี๋ยวเดี๋ยวโค้งโค้งโค้งใจเย็นใจเย็น <laughs> โอ้ โอ้โหโอ้ย โหฝุ่นตลบเลย โอ้ นี่แหละอยากเห็นที่สวยต้องมีการลงทุนนะโอ้ยเย็ดเว็บแม่งนำแล้ววะเย็ดเย็ดโอ้โหสไลด์โค้งยังไงอะ โอ้ ทำพี่ไปหาของป่าหรือเปล่า อ๋อแซวเขาไปถ่วยหาย <laughs> โอ้ย ไม่ได้เสียวเลยเสียวมันตลบแล้วมันเสียวมันลื่นอะมัน ลื่นแล้วมันสไลด์ล้มอะ เออนี่ เออเป็นไงเป็นไง ตอนนี้ทำดีอยู่มั้งนะ โอ้ย โค้งมาถ้าน่ากลัวจ้ะ เฮ้ยเสียวยางรั่วมากเลยนะยางรั่วนี่คือเราจบเลยนะทุกคน ยางรั่วจบเลยนะอุ้ยหมาด้วยดูดิ ทุกคนเขามองไม่เห็นหรอกมันขี่ขาวแล้ว โอ้โหชิบหายแล้ว เฮ้ยต้องวิ่งฝั่งนี้ตลอดเลย โอ้ยโอ้ย โอ้เขาไปเก็บอันนี้มา โอ้โห โอ้ย โอ้ย เขาคงถามว่าไอ้นี่มันหามันขี่ทำไมท่าแปลกๆวะอ๋อพี่พอดีมันอันนี้อ่ะหลุมมาเยอะ <laughs> โอ้ยโอ้ย โอเคโอเคโอเค โอ้ยแต่คนมาเยอะเหมือนกันนะเออ โอ้ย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  คนมาเยอะอะ เพราะว่า มัน มันสวยจริงมันเหมือนเขาค้อสองนะทุกคนเออแต่ทางมันทางขาไปเนี่ยมันไม่ค่อยดีเท่าไหร่เนี่ย นะฮะโอ้โหรถอัดฟางโอ้ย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  เน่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 รู้จักนินจาวิบากเปล่า <laughs> โอ้โห ขี่สักฉลุยเลย โอ้ยโอ้ย เหมือนใกล้ถึงแล้วนะไม่รู้หรือเปล่า โอ้ยโอ้ยโอ้ยหลุมโคตรใหญ่เลยเชี่ยวอยู่นะ โอ้ยเริ่มปวดแขนเลยทุกคนเออมันเก่งอะ <laughs> ว่ากลัวแฮมมันสะบัดอะ พวกเขาคงเห็นนะผมเอาคันนี้มาเขาคงพูดแหละโอ้มึงผิดคิดผิดแล้วที่เอาคันนี้มา <laughs> โอ้ยชามเล็กชามใหญ่ไม่ใช่เราลองผิดหาแล้ววะ โอ้ยพี่ครับสุดยอดทาง <laughs> ไม่ต้องปาดไม่ต้องมองครับที่ผมขี่ท่าแปลกๆมันอันนี้จริง <laughs> เฮ้ยพี่บากไม่ขี่กันชิวๆเลยแม่งดูกูเราดิชิบหาย นี่ทางดีแล้วตรงเนี้ย พอดีผมมาบ่อยครับมาส่งอิฐบ่อยก็เลยรู้ เส้นทางนะว่าตรงไหนดีไหนไม่ดีนะครับผม เฮ้ยแต่รถวิบากมันขี่อย่างมันนะขี่ข้ามภูเขาอะไรเงี้ย โอ้ยเขามีคนเอารถวิบากมาขี่กันเต็มเลยอ่ะเห็นแล้วอยากเอารถวิบากมาขี่อ่ะแต่ไม่มีตังค์ซื้อกันทุกคน <laughs> เอาเวฟไปขี่แทนได้ไหม เวฟขี่แทนวิบากอ่ะ ขี่เป็นวิบากอะไรเงี้ยเอาเวฟมาขี่แทนได้ไหม <laughs> มันก็จะแบบจุกๆหน่อยนะ <laughs> โอเคเราก็จะขี่ไปเรื่อยๆนะตอนนี้พระอาทิตย์ก็กำลังจะตกแล้วนะหน้าหนาวพระอาทิตย์ตกเร็วนะฮะ โอ้ย รู้ว่าตรงนี้มันจะเป็นโค้ง โอ้ย แสงมันจะมีแล้วเดี๋ยวดูก่อนว่าแสงมีหรอ ว้ายังมีอยู่ฮะ วันนี้ผมใส่ชิวดำมา โอ้โห โอ้โห ไปเลยลุยลุยลุย go go มีอีกไหมทางแบบตะลุตะล่า นี่ตะวันบานบนไอ้ไม่ใช่ไม่ใช่ อะไรวะตะวัน บ้านบนโพนะเขาภูกระจุก น้ำตกซับสระแก้วเฮ้ยมีน้ำตกด้วยเหรอเพิ่งรู้เนี่ยเฮ้ยเพิ่งเห็นเนี่ยเพิ่งรู้ว่ามีน้ำตกอ่ะก็ทางนี้ก็จะไปโผล่ที่บ่อท้ายแล้วนะทางอ่ะ ทางเฮ้ยไปโผล่ที่ท่าด้วงนะทางไปเยอะแล้ว เดี๋ยวผมขึ้นไปผมจะชี้ดูว่าท่าด้วงอยู่ตรงไหนนะฮะท่าด้วงก็เหมือนเขาค้อคือกันฮะท่าด้วงจะคล้ายๆเขาพวงเลยแต่คือมันจะอยู่ต่ำกว่าเขาพวงนะฮะ ก็ตอนนี้เราก็จะกำลังจะขึ้นเขาพวงแล้วนะครับผม นะฮะ ก็สำหรับท่านใดที่มานะเดี๋ยวผมก็จะลง minimap นะ ก๊อป minimap แล้วคุณก็ก๊อปลิงก์ไปวางในนะฮะ <coughs> ไปวางในที่ค้นหา แล้วเผื่อทุกคนแบบอยากมาเที่ยวไงเพราะว่า เนี่ยเขาว่าจะทำเป็นจุดท่องเที่ยวแล้วนะที่นี่ก็ คือมันไม่ได้ที่ท่องเที่ยวไม่ได้มี ที่เขาค้อที่เดียวนะครับมีที่เขาพวงด้วยนะครับผมบอกไว้ก่อนมันจะคล้ายๆเขาค้อเลยนะครับผม คล้ายๆกันเลย สวยครับสวยบอกรับประกันเลยว่าสวย เห็นเขาว่ามีรีสอร์ทนะฮะแต่ก็กำลังสร้างอยู่นะ มีร้านกาแฟด้วยทุกคนโปรโมทเลยโปรโมทเลย <laughs> มีร้านกาแฟด้วยนะฮะก็สำหรับรายดีสำหรับใครที่มานะฮะก็มาได้นะฮะสวยจริงนะฮะบอกไว้ก่อน หรืออยากให้ผมเป็นไกด์นำเที่ยวก็บอกได้นะ <laughs> หยอกหยอกล้อเล่นนะ โอ้ยโอ้โหแต่คนมันก็มาเที่ยวเยอะนะ ตอนที่ผมมาส่งอิฐคนยังมาเที่ยวไม่เยอะเลยนะตอนนั้นผมมาแม่งดอกทานตะวันยังไม่บานเลย เราจะไปเป็นดอกทานตะวันกันนะฮะ <laughs> เธอบอกให้เราเป็นดอกทานตะวันแต่เธอเป็น ไม่เล่นละมุกนะ ไม่เล่นละ โอ้รถเป็นไรอ่ะ โอ้ หรือว่าหาทางไม่เจอ เฮ้ยแต่ทางขึ้นมันก็ดีนะโอ้ยดูดิทุกคนยังสวยอ่ะแล้วกูจะตะโกนทำหาเราวะดูดิเห็นไหมดูก็สวยอ่ะตอนเย็นอ่ะ นะ ใครเอาเวฟมาก็น่าจะขึ้นมาอยู่มั้งคล้ายๆทับเบิกอ่ะมันจะคล้ายๆทับเบิกนะฮะแต่มันทางขึ้นนะทางขึ้นเขาพลวงอ่ะมันคล้ายๆทับเบิกเลยแต่มันจะไม่ชันมากนะฮะ แต่ทับเบิกจะชันกว่า ทางไอ้ตรงนี้มันก็จะดีหมดนะฮะโอ๊ยนิดดีนิดหน่อยนะแต่ทางข้างล่างโหไม่ไหวเลยสุดยอด โอ้แต่ถ้าเขาทำทางใหม่จริงๆอ่ะบอกเลยนักท่องเที่ยวจะมาเยอะมากนะถ้าข้างล่างก็ทำทางใหม่อ่ะ แต่ผมรับประกันเลยว่ามันสวยจริงมันคล้ายๆเขาค้ออ่ะ โปรโมทหลายรอบแท้กู <laughs> ข้างบนน่าจะมีคนเยอะนะโอ้ โห ยังสวยดูดิ โห พอเทือง ยังสวยเลยอ่ะดูดิทุกคน คนเที่ยวเยอะมากว้ายยะ ไม่ตกใจไม่เคยเห็นมีคนมาเที่ยวเยอะขนาดนี้นะที่เนี่ย ก็โอ้โหทำที่ใหม่ด้วยว่ะ อ๋อเขาเก็บค่าที่ไหมนะฮัลโหลโอ้ โห โอ้ ยังสวย โอ้โห ยังสวยดูโอ้โห โอ้ <laughs> ดีใจเลยเว้ยเนี่ยกูอ่ะ จอดตรงนี้ได้ไหมขอจะจอดตรงนี้หน่อยด้วย โอ้โหจิบหายละ ขอจะจอดตรงนี้หน่อยนะฮะ โอ้ สวยมาก โอเค ได้ครับ <laughs>
น้องก็เป็นหญิงธรรมดา ก็ได้มาจากสวรรค์ดอกอาย
โหสวยจริง โอเคทุกคนเดี๋ยวเราถอดหมวกก็เดินเล่นกันดีกว่า โอเคครับทุกคนตอนนี้เราก็อยู่ที่เขาพลวงแล้วนะฮะก็โอเคเดี๋ยวเราก็ผมก็เอาบรรยากาศมาให้ดูนะดูดิทุกคน สวยมากทุกคนดูดิ สวยมากอ่ะ ดูเดี๋ยวผมเอากล้องมาถ่ายด้วยนะ ก็เดี๋ยวเอามาถ่ายนะ <laughs> ดูดูดูนะโคตรสวยอะ ดูดิคนเยอะมากเลยอะ นะ เฮ้ยเราไปฝั่งนู้นกันนะ ต่อทานตะวัน กินเม็ดได้ไหมเนี่ย <laughs> นี่ คนกินเม็ดได้ไหมนะ เดี๋ยวเราก็เก็บภาพนะเลยเรากล้องมานะอันนี้เก็บภาพดีกว่า นี่ ดูดอกทานตะวันนะ เก็บกินได้ไหมเนี่ย <laughs> หยอกหยอก สวยสวย ดูดิ คนก็จะมาเยอะมากนะฮะ แบต GoPro จะหมดแล้ว ผมพาเดินให้ดูสองฝั่งเลยนะดูดิเห็นไหม มันเหมือนเขาค้อนะเหมือนเขาค้อสองเลยนะฮะดู แน่ทุกคนเห็นจุดนั้นไหมฮะนะจุดนั้นอ่ะน่ะเขาลูกนั้นอ่ะ ที่มันเป็นนูนนูน <laughs> นูนนูนนูนอยู่ตรงนั้นอ่ะตรงนั้นจะเป็นจุดชมวิวอีกนะครับถ้าใครขึ้นไปจะมองลงมาที่โคตรสวยนะมองเห็นฝั่งนู้นด้วยนะครับเนี่ยเห็นฝั่งนู้นนู่นเลย เหมือนเขาค้อเปียบเลยนะครับผมบอกตรงสวย สวยมากนะฮะ ดูสวยมากเลยดู เขาค้อสองนะฮะก็โอเคนะฮะก็ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องมีเพียงแค่นี้นะฮะก็สำหรับขอขอบคุณทุกคนนะฮะที่เข้ามารับชมคลิปนี้นะก็ วันนี้พามาดูนะฮะเขาค้อสองหรือเขาพลวงนะครับผมก็สำหรับใครที่จะมานะก็ผมก็จะเดี๋ยวจะทิ้ง minimap ไว้ใต้ล่างนะครับผมสำหรับใครที่จะมานะครับผมก็สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์กันด้วยนะครับผมวันนี้ขอตัวลาไปก่อนเจอกันคลิปหน้าผมบ๊ายบายเดี๋ยวผมก็จะดูถ่ายรูปให้ทุกคนดูนะ